สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองลง n8n กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องลง Node.js ก่อนครับ เข้าเว็บ nodejs.org นะครับ Node.js ก็เป็นเสมือน runtime ที่จะใช้ในการรันโปรแกรม n8n ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า n8n เนี่ยน่าสนใจสำหรับผมมากเพราะว่ามันมีเวอร์ชันฟรีนั่นเองเวอร์ชันที่เราสามารถลงบนเครื่องแล้วก็ทดลองใช้ได้ไม่จำกัดครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Ollama เพื่อที่จะใช้งาน AI บน local ของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนการ install ซึ่งง่ายมาก โดยปกติแล้วที่ผมเห็นก็จะมีการตั้งกันอยู่ 2 แบบนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเขาอาจจะติดตั้งผ่านตัว Container Docker นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะลงก็คือผ่าน Node.js บนเครื่องเราเลยนะครับ ซึ่งไม่ยาก เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ดาวน์โหลด Node.js ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ install ครับอันนี้ไม่มีอะไรทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิด Command Prompt ขึ้นมา เปิด Command Prompt ขึ้นมาเสร็จแล้วก็พิมพ์ครับ npm install ครับ n8n -d นะครับ แล้วก็ enter เลยครับ หลังจากนั้นก็รออย่างเดียวเลยนะครับ จนกว่าจะเสร็จ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาลองรัน n8n กันนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับพิมพ์ n8n นะครับแล้วก็ enter เลย โปรแกรมก็จะรัน แล้วก็ได้ URL มาก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์โปรแกรมก็จะเปิด n8n ขึ้นมาครับ ในที่นี้เนี่ยของผมเนี่ยมันเคยลงไว้แล้ว แล้วก็ uninstall ไปแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น user หรือว่า flow ที่เคยทำไว้ก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งก็สำหรับท่านที่ install ใหม่นะครับ เข้ามาหน้าแรกเนี่ยเขาอาจจะมีการถามให้เราตั้ง username นะครับ ก็ตั้งตามขั้นตอนแล้วก็เข้ามาก็จะสามารถใช้งานได้ปกติครับ ไปลองติดตั้งดูนะครับ ง่ายมากแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาลองดูกันว่าเราจะลองทำ flow ง่ายๆกันวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ